นี่คือตะปูที่ดึงออกมาใช้ทำเป็นตาเบ็ดได้นะดูซิว่ามันจะตกปลาได้หรือเปล่านะครับ ผมไปเก็บเชือกมาเพื่อที่จะใช้ทำเป็นสายเบ็ดผมจะมัดตาเบ็ดของผมแล้วก็ผมจะออกไปตกปลาแล้วนะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มลึกแล้วนะครับ อ้าว ได้ปลา ผมมาเจอนี่ครับนี่ก็คือของอร่อย สาหร่ายทะเล มันสามารถที่จะกินได้นะครับพวกมันมีชื่อว่าหอยลิ่นนะครับเราจะต้องขูดเกล็ดของมันชั้นนอกออกก่อนนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวนะให้อารมณ์เหมือนกับเรากินหนังหมูอะไรประมาณนั้นครับผมจะไปขนพวกโขดหินเนี่ยมาวางไว้รอบๆที่พักนะครับ ผมจะค่อยๆสร้างที่พักของผมขึ้นทุกวันทุกวันนะ วันนี้ก็ใช้พลังงานไปเยอะแล้วนะครับก็คงจะต้องขอตัวพักผ่อนก่อนเลย อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 4 ครับเช้านี้นะ ระหว่างที่ผมรอให้น้ำมันลงนะผมก็ ไปเก็บพวกก้อนหิน เอามาตั้งทำเป็นรั้วนะครับเพื่อความสวยงาม เพราะว่าผมรู้ดีเลยนะว่าผมจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกหลายวัน ระหว่างที่รอน้ำลงเนี่ย ผมก็ยังพอมีเวลานะครับผมก็เลย ทำรั้วพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะออกไปเก็บพวกจั๊กจั่นทะเล แล้วก็พวกหอยเสียบไว้สำหรับทำเป็นเหยื่อเวลาที่น้ำลดลงเนี่ย ผมจะได้มีเหยื่อในการตกปลานะครับ อยู่ๆลุกขึ้นก็หน้ามืดนะครับ เพราะว่า ยกหินพวกนี้นะครับอากาศมันร้อนๆด้วยก็ ทำให้เราหน้ามืดได้ง่ายนะครับ นี่ เอาไว้ ทำเป็นเหยื่อ ตกปลานะครับ หรือว่า เราจะกินมันเลยก็ได้นะครับนี่จั๊กจั่นทะเล เอาละครับตอนนี้ผมก็ มาถึงที่ริมทะเลที่มันเป็นโขดหินเหมาะกับการตกปลาแล้วนะนี่เหยื่อของผมก็คือ จั๊กจั่นทะเลที่ผมไปจับมา แล้วก็ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะ นี่ ตาเบ็ดที่เป็นตะปู เดี๋ยวเรามาลองดูกันสิว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับกับเหยื่อจั๊กจั่น อ้าว เอ้ย ติดหลายตัวเลย แต่มันไม่ได้ตาเบ็ดผมมัน ไม่มีเงี้ยงนะ สู้ต่อไปอะ ผมจะลองไปตกจุดอื่นดูนะครับ ผมมาเจอสาหร่ายเยอะมากเลยนะครับแต่ สาหร่ายชนิดนี้เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ามันกินได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะไม่เก็บไปนะ โอ้โหถ้ามันเป็นสาหร่ายที่กินได้เนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับ นี่ตรงนี้ เผื่อมีปลาซ่อนอยู่ เต็มไปหมดเลยครับแถวนี้ เอาละครับตอนนี้นะผมก็ มาหาทำเลที่มันเป็นโขดหินแล้วก็จะลองไปตกดูนะดูซิว่าปลามันจะกินหรือเปล่านะครับ โอ้ โหสุดยอดเฮ้ย ได้แล้ว ตอนนี้นะครับผมมาเจอเม่นทะเล ระหว่างที่ผมตกปลาอยู่นะ มันมาเกาะอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย เราสามารถที่จะกินมันได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กไปหน่อยแต่ ดีกว่าที่ไม่มีอะไรกินนะ ผมจะเอามันกลับไปด้วยแต่ผมจะต้องไปหาอะไรมาจับมันนะครับ นี่ นะครับนี่คือเม่นทะเล เม่นทะเลเนี่ย เป็นสัตว์ที่อันตรายแล้วก็นักประดาน้ำเนี่ยกลัวมากที่สุดอีก ชนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าขนของมันเนี่ย มีความคมแล้วก็เวลาที่เราเดินไปเหยียบมันเนี่ยขนของมันเนี่ยก็จะหักคาเข้าไปในเนื้อของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังไว้ให้ดีเลย แต่เม่นทะเลเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์อร่อยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่คนเนี่ยนิยมกินกันมากเพียงแต่ว่าจะต้องรู้จักวิธีการกินพวกมันนะครับ นี่ ผมจะเอามันกลับไปกินด้วยนะ เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นปูนะ มันวิ่งเข้าไปใต้โขดหินก้อนนี้ ผมจะลองยกมัน ถ้าเกิดว่า จับตัวได้เนี่ยผมอาจจะมีอาหารกินนะครับ โอ้โอ้วิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ นี่ครับ นี่คือปูหิน นะ สีสันของมันก็ จะเป็นตัวสีฟ้าๆแบบนี้นะ สามารถนำไปเผาไฟแล้วก็ย่างกินได้เลยนะครับนี่ ว้าว หรือว่าจะใช้เป็นเหยื่อตกปลาก็ได้นะครับ แต่ผมจะนำมันกลับไปกินดีกว่า นี่ครับ สาหร่ายทะเล มาดูผลงานของผมในวันนี้กันนี่ ผมตกได้ปลาหลายตัวเลยนะวันนี้ ถือว่าผลงานดีกว่าเมื่อวานนี้นะ แต่ก็น่าเสียดายที่ มีปลาหลุดไปหลายตัวเลยดูสิครับตาเบ็ดของผมเนี่ย มันเป็นแค่ตะปู มันไม่มีเงี้ยงเวลาที่ปลามันกินเบ็ดเนี่ย เราจะต้องทำให้สายเบ็ดเนี่ยมันตึงอยู่ตลอดเวลาสายเบ็ดหย่อนเมื่อไหร่ปลาก็จะหลุดทันทีหรือว่าตัวปลาสะบัดเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะหลุดทันทีนะครับน่าเสียดายมากเลยที่วันนี้เนี่ย ผมตกติดปลาเก๋า ลายตุ๊กแกตัวหนึ่งแต่มันหลุดไปซะก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผมจะให้ดูตัวใหญ่ นี่ครับ สีสันสวยงาม นี่คือปลาเก๋านะเป็นปลาที่ ค่อนข้างที่จะตะกละตะกรามนะเวลาที่เราตกไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกลัวก็เลยทำให้ตกได้ปลาเก๋ามากกว่าปลาชนิดอื่นๆนะครับ นี่ สดๆจากทะเล ถือว่าวันนี้ทำได้ดีกว่าเมื่อวานนี้นะ แล้วก็จับได้ปูตัวหนึ่งด้วยพร้อมกับสาหร่ายเต็มกระเป๋านะ ผมจะเอาปลาพวกนี้เนี่ยกลับไปเผาไฟ กลับไปย่างกินนะครับดูสิครับสีสันของมันสวยมาก พวกมันน่ารักนะแต่ในสถานการณ์เอาชีวิตรอดผมก็ จำเป็นที่จะต้องกินพวกมัน เพื่อที่ให้ผมมีชีวิตรอดต่อไปนะครับ ไป กลับไปกินอาหารของเรากัน โชคดีนะครับที่ มันเป็นฟืนท่อนใหญ่นะมันยัง คุถ่านอยู่นะครับ แล้วก็ที่ริมทะเลเนี่ยอากาศมันร้อนอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ถ่านไฟเนี่ย มันติดอยู่นาน เวลาที่ เราจะออกไปไหนไกลๆนะจริงๆเนี่ย เราสามารถนำทรายนะครับมาปิดคุมไว้ก็ได้นะ ถ่านไฟของมันเนี่ยมันก็จะคูอยู่แบบนั้นนะครับ นี่ สาหร่ายทะเลของผม เอามาเยอะมากนะ มันจะกลายเป็น อาหารสำรองตอนที่ ผมไม่มีอะไรจะกินนะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ให้แดดมันช่วยเผาให้มันแห้ง ก็จะสามารถที่จะกินได้เลยนะ พอมันแห้งมันจะเป็นลักษณะสีดำๆแบบนี้ เหมือนรสชาติที่ เขาขายกันทั่วไปในห้างเลยนะครับ รสชาติสาหร่าย ทะเล นี่นะ นี่ก็เป็นไม้เสียบปลาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ เอามาใช้อีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ เสียบเข้าไปเลย เป็นแนวตั้งนะ ปลาจะได้ไม่หลุด แล้วก็ อันนี้ เป็นไม้ที่ใช้ย่างหอยลิ่น ผมก็จะเอามันมา ย่างเจ้าปูแล้วก็จักจั่นทะเลนะครับ นี่ โอ้มันยังไม่ตาย มันยังวิ่งหนีผมอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาเจ้าตัวนี้ไปล้างน้ำก่อน นะ ผมจะลองทุบขวดแก้วพวกนี้นะเผื่อว่า มันจะใช้ต้มทำอาหารได้นะครับ โอ้ มันเกิดรอยร้าวมาถึงนี่เลยนะครับ ใช้ไม่ได้นะ โอ้ อันนี้อาจจะใช้ได้นะ แต่มันก็เกิดรอยร้าว อาจจะใช้ได้นะครับ นี่ นี่ มันสุกแล้วนะ ได้เวลาที่ จะมากินอาหารแล้วนะครับนี่เลย ตัวแรก จั๊กจั่นทะเล รสชาติของมันเนี่ยเหมือนกุ้งเลยนะ มันได้ชื่อว่าจั๊กจั่นทะเลแต่จริงๆแล้ว มันก็คือพวกกุ้งพวกปูนั่นแหละ เพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับจั๊กจั่นนะครับ ก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่าจั๊กจั่น อร่อยมาก นี่ เนื้อปลาเก๋า โอ้ร้อน ไอขึ้นนะครับ โอ้โห ดูสิครับ สดๆจากทะเล ดูสิครับเนื้อของมัน ขาวๆนะ อย่างที่รู้กันดีว่า เนื้อปลาเก๋าเนี่ย เป็นเนื้อปลาที่อร่อยมากๆนะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ นิยมกินกันในภัตตาคารด้วยนะครับ มา สลับมาเป็นปูบ้างนะครับปูตัวนี้เนี่ย มันกำลัง ลอกคราบแล้วก็กลายเป็นปูนิ่มนะครับนี่ เคี้ยวทั้งกระดองได้เลย เพราะว่ามันคือปูนิ่มนะครับ วันนี้นะครับก็ได้อาหารเยอะที่สุดตั้งแต่ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดเลยนะ แล้วก็ได้อาหารค่อนข้างที่จะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นจั๊กจั่นทะเล เป็นปูแล้วก็เป็นปลาด้วยนะ แถมยังมีสาหร่าย ที่เป็นผักให้กับผมได้กินด้วย เลยนะครับ อิ่มมาก เสียดาย เดี๋ยวตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินนะครับผมอยากจะลองเดินสำรวจพื้นที่หน่อยนะ ดูซิว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมควรจะไปหาอาหารที่ไหนต่อไปนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเมื่อตอนเย็นเนี่ยผมก็ลองเดินไปสำรวจพื้นที่ชายหาดไปเรื่อยๆนะ ฝั่งนู้นเนี่ยก็น่าสนใจผมคิดว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมก็จะตื่นเช้าแล้วก็เดินออกไปตามหน้าหาดไปเรื่อยๆหาแหล่งตกปลาใหม่ๆแล้วก็หาแหล่งอาหารใหม่ๆนะเนื่องจากว่าพื้นที่ตามโขดหินบริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ย มันก็มีปลาเหมือนกันแต่ ปลามันตัวเล็กแล้วก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องเดินหาพื้นที่ใหม่ๆในการหาอาหาร ผมหวังว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะได้อาหารเยอะกว่าวันนี้นะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีที่ผมได้อาหารมาค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็เยอะกว่าทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นจักจั่น ปูแล้วก็ปลาอีกตั้งหลายตัวนะครับเป็นวันที่ดีแล้วก็กินค่อนข้างที่จะอิ่มเลยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะพอมีแรงที่จะเดินไปพื้นที่อื่นๆแล้วก็พื้นที่ใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ คลื่นอาจจะแรงหน่อยอาจจะเสี่ยงนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแหล่งตกปลาใหม่ๆแล้วก็แหล่งอาหารใหม่ๆให้กับผมนะครับผมจะใช้เศษไม้อันนี้ทำเป็นอุปกรณ์ในการล่าหมึกนะครับเหยื่อของหมึกเนี่ยก็เป็นปูนะครับล่อเข้าไปในรูของตัวหมึกพอหมึกมันออกมาเนี่ย แทงตัวหมึกนะครับแล้วก็ดึงตัวหมึกออกมา วันนี้ได้กินหมึก โอ้ โอ้ ก้างลายเสือเอาหมึกพวกนี้นะครับมาร้อยไว้ผมนำพวกมันไปตากแดดไว้เนี่ยมันก็จะกินได้อีกหลายวันนะครับเจ้าเศษแก้วที่มันแตกตรงนี้นะมันสามารถที่จะใช้จุดไฟได้เลย หมึกโวยวาย โอ้ร้อน พรุ่งนี้เนี่ยผมคงจะต้องหาวิธีหาน้ำให้ได้แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมได้กินน้ำแค่วันละแก้วเล็กๆแค่นั้นเองนะครับ